เริ่ม โอ้ปื๊ดเดียวเลยเหรอ โอ้ย ตกใจหมดเลยแม่ ทำไมกินปื๊ดเดียวเลยทำไม ไม่กินขยักขยักอ่ะ เอานี่ก็แกะไม่ได้สักที ใจเย็นนะลูก
อุ้ยแม่นะแม่จ๋าแม่น้ำสวยขึ้นเลยอ่ะ หรือว่าหนูกินมะเขือเทศนิว
เหรอ โอ้ยจริงด้วยอะแก้มเป็นสีชมพูเลยอะค่ะ อืม อันนี้ไว้แอมยาค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง ชอบ กินมะเขือเทศของใครนะคะ
กินมะเขือเทศของนิวอ่ะ
หรอ
แม่มือเครื่องแต่งหน้ามาให้หนูเลยนะ
หรอ
คือว่าตาตรงนี้ อุ้ยตาหนูเหมือนอีเลี่ยนเลย
เอเลี่ยนเลยเหรอ
แข็งกินไม่ได้
รีวิวขนมเหรอคะ
แข็ง
อ่ะ
ไม่เป็นไร นี่มันคืออะไรเนี่ย
ครีมเหรอคะ
ครีมปองเปล่าเนี่ยไม่อร่อยเลย
หนูซื้อมาจากไหนคะ ซื้อมาจากร้านไหนคะ
อ่าคนอื่นหรือเปล่าทำไมมันนี้เลย
ซื้อมาจากไหนคะเซเว่น
ดูจากเซเว่นทำไมมันไม่อร่อยเลย เกลกะ
จบข่าว
ไม่อร่อยเลย
อืม เสียดายตังค์ไว้เนี่ย
ไม่ใช่หนูซื้ออะไรมาด้วยอ่ะ
มีขนมไงคะน่ะ
ขนมอีกอันนี้เหรอ
ใช่